สี่ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ตำรวจได้รับเบาะแสความผิดปกติในบ้านเช่าหลังหนึ่งภายในซอยลาดพร้าว หนึ่งร้อยสี่สิบ กรุงเทพมหานคร จึงนำกำลังเข้าตรวจค้นทันที บ้านหลังนั้นดูเงียบสงัด แต่สิ่งที่ซ่อนอยู่ภายใน กลับทำให้ทุกคนที่พบเห็นต้องผงะ เมื่อเจ้าหน้าที่เปิดตู้เย็นเก่าในห้องครัว กลิ่นเหม็นเน่าก็โชยออกมา ก่อนจะพบความจริงสุดสะพรึง ภายในตู้ถูกยัดแน่นด้วยชิ้นส่วนมนุษย์ ที่ถูกหั่นแยกเป็นชิ้นๆ และห่อด้วยถุงพลาสติก ก่อนนำไปแช่แข็งเพื่อปกปิดกลิ่น ผู้เสียชีวิตถูกระบุว่าเป็นชายชาวอังกฤษ ชื่อเจฟฟรีย์ ส่วนผู้ก่อเหตุคือเพื่อนร่วมชาติสองคน นายจอห์นสตาเนสและนายโทนี่แพเทอร์สัน ผู้ต้องสงสัยยังคงใช้ชีวิตอยู่ในบ้านหลังนั้นอย่างไม่สะทกสะท้าน ราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น แม้จะเก็บศพไว้ในตู้เย็นนานหลายสัปดาห์ แรงจูงใจเบื้องหลังความโหดร้ายนี้ ถูกเชื่อมโยงกับขบวนการค้ายาเสพติด หนี้สิน และการหักหลังภายในแก๊งชาวต่างชาติเอง คดีนี้เป็นหนึ่งในคดีฆาตกรรมต่างชาติที่โหดเหี้ยม และอื้อฉาวที่สุดของไทย